สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ สวัสดีวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 นะครับ ก็ วันนี้ก็มีแนวทางฟุตบอลมาฝากพี่น้องเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นเราขอสรุปผลที่เราให้ไว้หน้าช่อง เมื่อคืน 2 ตัวนะครับ ก็เมื่อคืน เราก็ลองเบติสนะครับในราคา 0.25 ก็แพ้ไปนะครับ 2-1 ในเวลานะครับ อีกคู่ก็โคเปนเฮเกนนะครับ เราไปในเรทราคาสูงแรกนะครับ ก็ครึ่งแรกมี 1 ประตูนะครับ ก็ถือว่าเจ้าๆกันไปนะครับ วันนี้ก็มีแนวทางมาฝาก 2 คู่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะเลือกมาเป็นที่ฟุตบอลสูงแรกหมดนะครับ เราไปเริ่มที่คู่แรกกันนะครับ เป็นฟุตบอลสเปนลีกา2นะครับ เวลา 1:30 นะครับ เป็นคู่ระหว่างคาร์ดิฟ CF พบกับยูรีอัลเมเรียนะครับ คู่นี้ยูรีอัลเมเรียเปิดต่อมาที่ 0.5 นะครับ จ่ายน้ำล้นนะครับ น่าจะขยับมาเป็นราคาพอๆแล้วนะครับ สูงที่2 ลูกครึ่งควบ3นะครับ สถิติคู่นี้นะครับ พบเจอกันส่วนมากจะออกเสมอนะครับ แล้วก็จะออกไปที่สกอร์ต่ำ แต่สถิติส่วนครึ่งแรกนะครับ ก็ส่วนมากก็จะออกไปที่ครึ่งแรกหมดนะครับ คู่นี้ก็ถือว่าน่าลงทุนในสกอร์แรกนะครับ สูงแรกของเรานะครับ ในเรทราคา 1 ลูกหรือ 0.75 ลงมานะครับ ถ้าครึ่งแรกไม่มีสกอร์เราค่อยย้ำหลังต่อนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคู่นะครับ เป็นโปแลนด์ลีกาวันนะครับ เวลา 1:30 นะครับ GKS TC นะครับ พบกับ วิลล่าคาร์ลอฟนะครับ วิลล่าคาร์ลอฟเปิดต่อมาที่ 0.5 นะครับ สูงที่2ลูกครึ่งควบ3ในเรทราคาพูก็ใกล้เคียงนะครับ สถิติคู่นี้พบเจอกัน ก็ชอบยิงประตูเยอะนะครับ ก็คู่นี้ ที่ผมไปได้เรียงมานะครับ ก็ครึ่งแรกก็ถือว่าเกิดสกอร์ดีนะครับ คู่นี้ผมก็ไปใน สูงแรกเหมือนเดิมนะครับ ในเหรียญราคา 1 ลูกหรือ 0.75 ลงมานะครับ ถ้าครึ่งแรกไม่มีสกอร์เราค่อยย้ำหลังเหมือนเคยนะครับ วันนี้มีแนวทาง 2 คู่นะครับ เป็นฟุตบอลสูงแรกย้ำหลังหมดนะครับ ช่วงนี้ผมว่าน่าจะเล่นง่ายกว่า ฟุตบอลเต็งนะครับ เพราะว่าฟุตบอลใกล้จะปิดลีกแล้วมันเดาทางยากนะครับ เราไปลุ้นที่สกอร์ครึ่งเวลาแรกดีกว่านะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับ ท่านใดยังไม่มีกลุ่ม VIP หรืออยากเข้าร่วมกลุ่ม VIP ของเราก็อย่าลืมแอดไลน์ ตรงหน้าปกหน้าช่องนะครับ กลุ่มเราเข้าฟรีสอนฟรี มีเทคนิคมีตาราง ฟุตบอลสูงแรกทุกวันนะครับ ไม่ได้บังคับเปิดยุทธ300 500 ฝากเครดิต โชว์สลิปก่อนเข้ากลุ่มไม่มีนะครับ กลุ่มเราเข้าฟรีนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนนะครับ สวัสดีครับ